จะมาดูว่า 2024 เยาวราชมีอะไรกินที่มันเด็ดๆบ้าง โอ้ แค่พริกก็โลนึงแล้วอะ
เดี๋ยวไปซื้อมาให้
ระวังนะสำลักนะ
เตียงตีคืออะไร
หมู หมู
แทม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 โอ้
แทมแทมแท ม
หัวเราะอะไรคะหัวเราะอะไรคะ
นกอะไรไม่มีปีก
หมาแดงค่ะ
หมูค่ะ มันหอมใครมาเยาวราชนะไม่กินไม่ได้เลยนะ bowkanyarat เย้ สวัสดีค่ะและตอนนี้นะคะเป็นเวลา 6:58 หรือ 6 โมงนั่นเองนะคะพนักงานของเราทุกคนนะคะต้อนรับปีใหม่ในวันนี้นะคะยังคงอยู่ตรงนี้อุ๊ยเดี๋ยวนี้เพชร เงินเดือนยังไม่ออกแล้วสิเดี๋ยวรอแค่โกรธเพชร
เพราะมันยังไม่ออกนี่แหละมันเลยไม่ค่อยมีแรงเลย
อุ้ยโบบอกเลยว่าเดี๋ยวกลับไปแล้วมันจะเด้งเข้าปุ๊บอย่างเงี้ยแล้วมันจะแบบได้เท่านี้หรอ สุธีอันนี้สุธีมาด้วยนะคะคือตอนนี้เรากำลังจอดรถที่อัตโนมัตินะคะแม่รีวิวการจอดรถ
ใช่ครับ
โบแน่ใจให้สุธีขับเข้าไปอ่ะ
อัตโนมัติหน่อย ใช่เขาขับของเขาเข้าไปแล้วคันนึงอุ้ยแม่ทำไมพูดอย่างนี้เขาเสียใจนะ
อุ้ยม้าบูลลี่อ่ะ ม้าบูลลี่มากเลยอ่ะ
ใช่เธอรู้สึกยังไง
ตะกี้มาเดินเข้าไปอ่ะสุธีแบบยึกยึกยึกกูตัวรอดวัด
จึ๊กกึ่งจึ๊กกึ่งไปไงนี่ที่จอดรถอัตโนมัติคือเราเอาเข้าไปปุ๊บเขาจะเด้งขึ้นไปเลย
จ้ะมันเป็นระบบ auto จ้ะ
โอ้โหแล้วมันปลอดภัยมากไหมคะ
ก็ปลอดภัยนะเป็นที่จอดของร้านทองก็สิง
โอ้เป็นที่จอดของฮั่วเซ่งเฮงเลยอุดหนุนทองซะหน่อยดีกว่า
ใครจะได้
รถโบด้วยรถของโบด้วย
ตรงอย่างเดียวสุธีครับ
อุ้ยทำไมมันกระดึกกระดักวะประกันเพิ่งตอบไปวันนี้เพราะฉะนั้นเกิดอะไรขึ้นประกันรับผิดชอบได้นี่ไปเข้าล็อกเขาแบบนี้อุ้ยแล้วเขาจะส่งตัวขึ้นไปยังไงคะอ๋อเป็นระบบแบบคานขึ้นไป
แต่มันจะเรื่องของมันเองจ้ะเป็นระบบ
อุ้ยหนูอยากเห็นข้างบนนะคะ อุ้ยทุกคนมันสูงมากอะชั่วโมงละ50นะถ้าเกิดว่าใครจะมาเยาวราชอุ้ยยังไม่ได้บอกทุกคนเลยว่าวันนี้คือคลิปเยาวราชคุณลุงคะในเยาวราชอะไรอร่อยที่สุดอย่าบอกว่าฮั่วเซ่งเฮงนะฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะบะหมี่ก็อร่อยจ้ะ
บะหมี่เป็ดหรือเปล่าคะ
บะหมี่ข้าวมังกรขาวบะหมี่หมูจ้ะ
บะหมี่มังกรขาวโอเคได้เลยได้เลยขอบคุณนะคะคุณลุงเดี๋ยวหนูกลับมาอีก
ตอนนี้โบก็เข้าห้องน้ำนะฮะเมื่อวานเราไปสนามมวยวันนี้เรามาที่เยาวราชถามว่าเรามาเยาวราชทำไม
เพราะว่าอยากจะมากินอัปเดตเยาวราช 2024 ค่ะ
อ๋อ นึกว่าซื้อทอง
ไม่เราจะมาดูว่า 2024 เยาวราชมีอะไรกินที่มันเด็ดๆบ้างคือถ้าใครมาเยาวราชนะทางแนะนำนะไม่ต้องเอารถมาจริงๆเราก็ไม่ได้อยากจะเอารถมานะทุกคนแต่ว่าตอนกลับมันก็จะมีปัญหามันจะเรียกรถกลับยากเพราะพวกเรามากันเยอะไงคือความจริงถ้าไม่เอารถมาเลยเนี่ยแล้วเรามาแค่คนสองคนมันยังไม่ค่อยลำบากไงเดี๋ยวเราจะไปเริ่มกินร้านแรกกันเลยนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะเขาก็จะมีถ้าเกิดว่าใครอยากจะเดินกินไม่อยากรอที่นั่งนะคะ จะมีบะหมี่เกี๊ยวกุ้งแห้งบะหมี่เกี๊ยวกุ้งน้ำเกี๊ยวกุ้งประมาณนี้
บะหมี่เกี๊ยวแห้งอร่อยค่ะ
บะหมี่เกี๊ยวแห้งอร่อยนะคะ จัดเลยบะหมี่เกี๊ยวแห้งหนึ่งจ้ะเดี๋ยวเราไปอีกหลายที่นะ เพราะฉะนั้นเราจะเอาร้านละนิดร้านละหน่อยพอเพราะว่าเดี๋ยวกินไม่ไหวอุ้ยชอบเส้นหมี่มากเลยเส้นหมี่จะเป็นเส้นหมี่แบบดูม่วนอีหลีอ่ะ
ปีที่แล้ว3-40 ปีที่แล้วลุงน้อยมาเที่ยวที่นี่บ่อยมาก
จริงเหรอแต่ลุงน้อยล่าสุดก็มาเจ๊อะไรนะ
เจดา
เจดาใช่ไหมแต่วันนี้เดี๋ยวจะเดินพาทัวร์เลยนะโอเคไหม เรายังอินกับมวยเมื่อวานไหม
ไป เดี๋ยวบอกเขามาสั่ง
เข้าตาอยู่
จริงเหรออยากไปเหรออยากไปอีกไหม
อยากไปอีก
อยากไปทุกนัดเลยไหม
ต้องนัดใหญ่ๆแบบเสี่ยโบ๊ทจัด
โอ้แล้วเลือกด้วยนะต้องนัดใหญ่ๆนะเท่านั้นนะสนุกมากตอนแรกไม่ค่อยชอบดูมวยแต่พอไปดูมาแล้วมันสนุกนะทุกคนเดี๋ยวอินเสิร์ตให้วันเกิดลุงน้อยพาลุงน้อยไปดูมวยมา
เมื่อวานไม่ถ่ายใช่ไหม อ๋อคนเลยเยอะไง
เดี๋ยวเราจะกินสักประมาณ10 ร้านเดี๋ยวเรามาดูกันเนี่ยร้านที่1แล้ว อันนี้60 บาทเขาไม่ปรุงนะเพื่อที่เราจะดูว่าเฮ้ยไม่ปรุงแล้วเป็นยังไงวะ
รสชาติเป็นไงฮะมา
อร่อยในตัวเลยอะ เส้นคือโคตรเลยอะ เส้นคือ the best
ไม่ต้องเติมเลย
เออ
หมูหอมอะไรไม่รู้อ่ะหอมกลิ่นไม่ไหม้อ่ะ
โอ้โหหมูเขา
รู้แล้วหอมเห็ด หูหอมมากอ่ะ
เนาะ
รสชาตินี้ไม่เคยกินเลยฮะ
มันอร่อยในตัวมันน่ะเฮ้ยอร่อยจริงๆว่ะอร่อยมากๆเลยอ่ะ
อือหือ
ไม่ต้องปรุง
ยอมรับจริงๆไปต่ออยากไปหาไอเนี่ยปลาหมึกอ่ะจำได้ป่ะมันอยู่
อ๋อนั่นน่าจะอยู่ฝั่งข้างหลัง
คือเราเคยมาถ่ายงานด้วยทุกคนแล้วก็มาซื้อปลาหมึกกินที่นี่ซึ่งปลาหมึกโคตรอร่อยแต่อันเนี้ยกล้วยจับอ้วนโภชนาหน้าโรงหนังร้านนี้ก็อร่อย
โมเขาได้มิชลินกี่ดวงนะ
มิชลินเยอะมากขอเข้าไปดูหน่อยสิ นี่มิชลินเยอะมากเลยคงไม่ต้องถามถึงคนทุกคนคะร้านไหนได้มิชลินทุกคนคงรู้แล้วว่าร้านนั้นอร่อยนะคะโบคงไม่ได้ไปแนะนำเพิ่มโอ้ก็นี่ไงนี่ไง กี่คิวคะ
ไม่เกิน10 นาทีครับ
อ่ะเอาหมึกกระดองกับหมึกไข่หนวดรวมกันเลยอย่างละ2 ไม้ค่ะ
โอเคค่ะพี่รวมกันเลยนะคะ
ขอแยกนะคะแยก2 ถุงคือตอนนี้นะคะใครจะมาเอาเยาวราชวางแผนดีๆนะคะไม่งั้นคุณจะโดนอัดก๊อปปี้ค่ะตายแล้วค่ะร้านปลาหมึกร้านนี้ทำเรื่องมาก
ปล่อยไปรอเรียกชื่อตรงนู้นอ่ะ
ไปรอเรียกชื่อตรงนู้นเลยค่ะตรงไปค่ะ สวัสดีค่ะมีร้านอะไรแนะนำไหมคะร้านอะไรอร่อยคะอย่าบอกนะคะว่าอ้วนก๋วยจั๊บ
ไม่รู้นี่ก็
เพิ่งมาครั้งแรก
เขาจะถ่ายรูป
ได้ค่ะได้ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะโอเคเดี๋ยวเรารอปลาหมึกกันก่อนเนาะ
A few moments later.
ตอนนี้นะคะสุธีบอกว่าได้ปลาหมึกแล้วนะคะเรากำลังจะเดินไปหาเขาและนี่คือสูตรที่โอ้โห
เหตุผลที่เข้าไปไม่ได้เพราะเดี๋ยวมันล้ม
เท่าไหร่อ่ะสูตรทั้งหมดเนี้ย
920
จริงป่ะบัวสั่งไม่ดูราคาเลยค่ะ
ก็มันไม้ละ200กว่าบาท
แม่รู้ป่ะหมดนี่900 บาทลืมดูราคา ทุกคนช่วยกันกินค่ะ
ตายแล้ว
900 บาทมาเข้ามุมนี้
โอ้
แค่พริกก็โลนึงแล้วอ่ะนี่คือปลาหมึกย่างน้องกายค่ะอันนั้นเดี๋ยวน้องๆกินกันเนาะอันนี้นะคะดูค่ะเวลากินวิธีกินที่ถูกต้องนะคะเอาพริกกลัวๆแบบนี้
ตายแล้ว
เดี๋ยวไปซื้อมาให้
ระวังนะสำลักนะ
ว้าอยู่เลยเหรอ
เออนั่นแหละนั่นแหละ
แต่ว่าหมึกคือโคตรนุ่มอ่ะไม่เหนียวเลยอ่ะ
จัดไป นี่ครับ
ไม่เหนียวลุง
นี่ครับ
อุ้ยอร่อยจังเผ็ด
อร่อยมาก
อร่อย
อร่อยไหมฮะ
เราจุ่มมากินมา
อุ้ยอร่อยสุดๆอ่ะตั้งแต่เกิดมานะ
ข้างในเนี้ยมีไข่ด้วย
แล้ว
มาครับ
โอ้อร่อยจริง
แล้วหลังจากนี้สู่เข้ามาสิครับหลังจากนี้สู่จะอยู่ในสภาพนี้
หวานมากเลย
อร่อยอ่ะ
400เพราะอย่างเงี้ยแหละ ไข่เยอะไข่แน่น
ไข่เยอะไข่แน่นอ่ะ
ชื่นใจชื่นใจมาก
มา
ตามพวกเราไป
กินกันเลย ไอ้แพทไม่กินเผ็ดนี่
นี่มีนะ
เพชรกินเผ็ดปะ อร่อยมาก จบไปแล้วสำหรับปลาหมึกเผ็ดมากขนาดกินเผ็ดนั้นน่ะคือพริกเยอะมาก ร้านนี้ร้านอะไรกุยช่ายทอดน่ากินเนาะกุยช่ายทอด กุยช่ายทอดเยาวราชค่ะ
พี่เบิร์
อุ้ยสวัสดีค่ะเอา60 บาทก่อนค่ะข้างหลังก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นเหมือนกันเกิดอะไรขึ้นคะ
ชอบลุงน้อยหมดทางเอาเพชรเลยค่ะ
จริงเหรอคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
และต้อนรับเข้าสู่ช่อง
bowkanyarat ค่ะ
เฮ้
ขอถ่ายรูปก่อน
ได้เลยค่ะคือตอนนี้ต้องบอกว่าลุงน้อยเนี่ยเป็นซุปตานะคะถ้าไม่ถ่ายรูปปีนี้นะคะปีหน้าคือไม่ได้แล้วนะคะ
เข้าไม่ถึงใช่ไหม
ใช่ขนาดคุณแม่ยังไม่ได้ถ่ายเลยคุณแม่น้อยใจนะคะคุณแม่ไม่ได้ถ่ายด้วย
มาถ่ายด้วย
อยากเข้าอยากเข้า ต้องบอกเลยว่าตอนนี้นะคะแย่งชิงการเป็นคนรักของแฟนคลับค่ะร้านไหนที่มาเยาวราชปุ๊บแล้วต้องแบบอุ้ยต้องมากินร้านนี้
หมูสะเต๊ะร้านนู้นก็อร่อยนะ
อุ้ยเหรอคะหมูสะเต๊ะชื่ออะไรคะ
ไม่แน่ใจชื่อหมูสะเต๊ะแล้วก็มีผัดไทย
ผัดไทยละกันผัดไทยชื่อร้านอะไรจำได้ไหมคะ
ไม่ได้เหมือนกันแต่อยู่ซอยข้างหน้าเลี้ยวเข้าไปเลี้ยวซ้าย
โอ้ต้องเข้าไปด้วยโอเคขอบคุณมากๆเลยค่ะ และฝั่งนี้คือได้แล้ว นี่คือกุยช่ายเยาวราชค่ะ
อ๋อขอบคุณค่ะ
ครับ
อร่อยมาก มันจะกรอบๆผักเยอะมาก เป็นไงแม่ ข้างในผักมาเลย แป้งน้อยมาก ข้างนอกกรอบข้างในมันจะนุ่มๆ แล้วมีผักข้างใน ยังเคี้ยวก่อน แล้วไฟเนี่ยเอาเข้าหน้าตัวเอง
โอ้ยอร่อยมาก
ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราพาไปเจอร้านต่อไป ต่อไปแม่อยากกินกอลจีมาก อันนี้คือมาม่าอยากกินมากๆเลยนะ มาถึงมาม่าก็บอกว่าอยากกินกาลจีมาก กาลจีนี่คืออะไรมาม่ารู้ไหม
มันเหมือนกับว่ามันแป้งแล้วเขามาทำคลุกน้ำตาลแล้วก็มีงาแล้วก็แบบมันจะหอมมากเลยเดี๋ยวโบลองกินดู
เอาหนึ่งชุดนะคะ สุธีถามว่ากะโลจีเหมือนกับเส้นจีไหมแล้วโบก็เลยงงว่าเส้นจีคืออะไรวะ มันคือเสี่ยงจี แล้วซึ่งลุงน้อยบอกว่าเสี่ยงจีคืออะไร
หมู หมู
จริงเหรอเสี่ยงจีคืออะไร
เสี่ยงจีเป็นของหมู เป็นเครื่องในชนิดหนึ่งของหมู
ลุงน้อยบอกว่ามันคือกระโปงหมู
โปกน้อยดิ
แย่กว่าเดิม
เขาบอกว่ามันคือไตหมู
นั่นไง
เป็นไตกูว่า
โอ๊ย
ไตจริงๆด้วย
ผมบอกแล้วคือไต
มั่นใจมากตอนแรก
หมู หมู
นี่กระทะก็ต้องกระทะแบบนี้นะ นี่ต้องเป็นกระทะแบบนี้
โบลองกินนะเพราะว่าของเขาอะรู้สึกว่าจะเข้มข้น
ใช้ความรู้สึกเลยใช่ไหมเรามองด้วยสายตา
ไม่มองดูรู้เลยว่าน้ำตาลเขาเนี่ยแบบไม่ธรรมดา
น้ำตาลพี่ไม่ธรรมดาน้ำตาลพี่ทำมาจากอะไรคะ
ผมใช้น้ำตาลทรายแดงครับ
เห็นเปล่า
ที่อื่นน้ำตาลทรายขาว
อ๋อแต่ของเราเป็นน้ำตาลทรายแดง แล้วน้ำตาลทรายแดงกับทรายขาวต่างกันยังไงอย่าบอกนะคะว่าต่างกันที่สี
ไม่ครับก็น้ำตาลทรายแดงจะหวานน้อยกว่านิดนึง ไม่หวานเหมือนน้ำตาลทรายขาว
น้ำตาลทรายแดงจะไม่หวานโดด แต่เอาจริงๆนะแค่ได้กลิ่นอะหอมงามาก
อันนี้คือครั้งแรกในชีวิตหรือเปล่าคะมา
อันนี้ครั้งที่เป็นร้อยแล้วมั้ง
แกชอบกินกะลอจี
อ๋อ
ชอบมาก
โอ้
เป็นไงครับ
ร้อนอ๋อร้อน
โอ้
อร่อยปะ
อร่อยมาก
อร่อยร้านนี้อร่อยไม่หวานมาก ถ้าเกิดว่าใครอยากกินกะลอจีนะคะ มาเลยเยาวราชนะคะ มีร้านพี่ชื่อว่าร้านอะไรคะ
ร้าน กะลอจีป้าแมวครับ
กะลอจีป้าแมวค่ะ และป้าแมวได้มา confirm แล้วว่าอร่อยจริงค่ะ confirm ป่ะขอบคุณมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ป้าต่อค่ะ คืนนี้ยังอีกยาวไกล
มาครับ ตอนนี้เราจะย้อนสอนไปแล้วนะครับ เราเดินออกมากลางๆ เราจอดอยู่กลางๆซอยนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะไปกินเมนูอะไรทำไมถึงเปลี่ยนคนเพราะว่าโบเจ็บคอนะฮะคือเจ็บมาหลายวันตั้งแต่ก่อนที่ไปบ้าน
เจ็บ
สวนนะ
พูดเยอะแล้วจะไอ
เพื่อนๆครับตอนนี้คือรถติดมากครับทุกคนดูคนฮะ โอ้โหเหตุที่รถติดน่าจะเป็นเพราะร้านปลาหมึกย่างนี้น่าจะทำให้รถติดเลยครับกับร้านก๋วยจั๊บและร้านเขาอยู่ข้างกันเลยฮะคือเขาขายดีมากครับทุกคน
ต่อมานะคะร้านนี้ก็คงยังต้องเป็นร้านที่แห่งปีอยู่นะคะก็คือร้านขนมปังปิ้งค่ะนี่อ่ะจะมีไส้ประมาณนี้มีไส้
เอาไส้อะไร
เนยน้ำตาล butter เนยราดสังขยาเนยราดพริกเผาเอาเนยราดพริกเผาเอานมสดสุ
ชาไทยงั้นเราเอาช็อกโกแลตน้ำตาล
เนย โอ้แต่ถ้าเอามาแค่นี้ก็พอแล้วสุไป
โอเคครับ
อ่ะประมาณนี้ ไส้เยิ้มขึ้นมาเลยอันนี้ก็ไส้อะไรสุนมสดพริกเผาถ้าจะกินต้องกินไส้นมสด
อันนี้นะพริกเผาป่ะ
แทมดาลาแลมแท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 มโอ
แทมแทมแท้ ม
คือรู้ป่ะไส้ของที่นี่นะเดี๋ยวโบจะกินตรงนี้เดี๋ยวดูนะไส้จะเป็นอย่างนี้
เดี๋ยวออกก่อน เออนั่นแหละ
มาแล้วหมด
เออ
คอสวัสดลิ้น
อร่อยมาก
น้อยกินเลย
ลุงลุงลุง ลุงลุง แม่ให้แม่ ลุง
เป็นไงฮะมะ
มากินที่ร้านอร่อยมาก
แล้วไปถึงหูแล้วน้อย
เออจริงๆนะอันนี้คือ the best เพราะว่าอันนี้อร่อยมากๆไอ้นมข้นอ่ะแต่ว่ามันข้นคักเลยทุกคนเข้าใจป่ะเราเป็นคนไม่ค่อยชอบกินหวานเนี่ยแต่ขนมปังอ่ะอร่อยอร่อยมากมันจะมีอีกไส้หนึ่งที่อยากกินมากๆอันนี้น้องๆเอาเลย
อ่า อัน
อ๋อน้อย
เหนื่อยมากอ่ะการกินขนมปังอ่ะ
ดูตาลุงน้อย
มันจะมีอีกอันหนึ่งอ่ะถ้าเกิดใครไม่อยากเละนะให้กินไอ้นี่น้ำตาลเนยจะกินง่ายหน่อย
ไหนขอลองพริกเผาหน่อย
อันนี้จะเป็นพริกเผาไอ้นี่พริกเผานม
พริกเผานมเหรอ
โอ้โหกรอบมาก
ใช่ปะพริกเผานมปะ
พริกเผานมใช่ทุกอย่างมีนมหมดเลย
โอ้กินจากข้างล่างด้วยเก็บไม่ได้
พี่นี่ไหลแล้วครับพี่นี่ไหลแล้ว
พี่นี่ต้องซูนหน่อยซูน โอ้โห
โอ้อร่อยมาก
จริงเหรอขอชิมคำหนึ่งดิ เฮ้ยอร่อยลุงกินมั้ยนมพริกเผาก็อร่อยเลย
ไม่ค่อยๆกินอะไรอย่าไปกินคำใหญ่
โอ้โหหยุดเลย
กูลงน้อยหยุดแล้ว โอ้
แม่ลองชิมคำหนึ่งดิ อันนี้อร่อย
พริกเผาอร่อยเลย
แต่ถ้าใครไม่อยากเปิดให้สั่งอันนี้น้ำตาลเนย อร่อยมากอันนี้อร่อยมาก อันนี้อร่อยเลย อันนี้อร่อยเขาเรียกว่าขนมปังอ่ะพอเขาเตรียมไปนานๆอ่ะข้างนอกจะมีความแข็งนิดนึงถ้าอร่อยว่ากินหน้าร้านเลยอร่อย
อร่อยมาก
หอมอันนี้อร่อยอันนี้อร่อยถ้าใครมานะแนะนำเนยน้ำตาลอร่อยมากใครอยากกินร้านนี้นะต้องมีพื้นที่ต้องมีกระดาษชู่ไปเดี๋ยวเราไปร้านต่อไปกันค่ะล่าสุดคือมาม่าถามว่าทุกคนไปไหนกันหมดแล้วลุงน้อยชี้ไปนู่นแต่ตัวลุงน้อยอยู่นี่ แล้วชี้แม่ไปนู่นแม่ไปนู่นแล้ว
ไป
คือแบบลุงน้อยว่างบอมมามามากคือตัวเองอยู่ตรงนี้ใช่ป่ะแต่ชี้มามาว่าทุกคนอยู่ตรงนู้นแล้วไปแล้วเราเรื่องใหญ่นะคะถ้าเกิดมามาแตกกลุ่มเนี่ยหายไปไหน
นู่นอ่ะ
แล้วแกเดินไปคนเดียว
เดินเร็วมาก
อ้าวทำไมถึงไปนู่นอ่ะ
หาโบไปไหน
ไปหาโบคือลุงน้อยอยู่ตรงโบรู้ป่ะลุงน้อยบอกแม่ว่าอะไร
หัวบอกไปนู่นแล้วมาก็ไปเลี้ยวเลย
คือลุงน้อยชี้ว่าโบไปข้างหน้าแล้วแม่ก็ไปนู่นเลยแล้วตัวเองอะอยู่ตรงนี้นะลุงน้อยอะไปค่ะต่อไปเราไปหาอะไรกินกันต่อค่ะกระเพาะปลากระเพาะปลาอุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยทุกคนขอเล่านิดนึงคือเมื่อกี้เราเดินใช่ป่ะแล้วจะเป็นร้านแบบนั่งกินแบบเนี้ยพี่ๆกลุ่มนึงเขานั่งกินอยู่แล้วเขาจำโบได้บอกเอ้าแล้วโบก็เอ้าแล้วก็ทักทายกันนู่นนี่นั่นว่าร้านนี้อร่อยไหมยังไงยังไงแล้วเขาก็ขำกันแบบอุ้ยเขาคงแบบ happy อะไรอย่างเงี้ยแต่แม่ไปถามเขาว่าอะไรนะ
หัวเราะอะไรคะหัวเราะอะไรคะ
มาช็อต feel อะคือแกก็คงแบบอยากรู้ว่าหัวเราะอะไรแต่คือมันเข้าใจป้าบริบทว่าสวัสดีค่ะเนี่ยบริบทมันคือแบบเจอกันหัวเราะขำแบบอุ้ยเจออะไรอย่างเงี้ยแต่แม่ถามหัวเราะอะไรคะ มามา
อันนี้กระเพาะปลาค่ะลูกค้ามี150 200 300 500ค่ะ
ค่ะเอาอันนี้ละกันค่ะเอาเป็น200ค่ะ
เดินทานใส่ผักไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอุ้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะมาหมดเลยค่ะคุณแม่อยู่ฝั่งนี้นะคะ ไม่มาค่ะพี่บิวไม่มาค่ะทุกวันนี้ทุกคนถามถึงแต่คุณบิววราพรเพราะว่าเขาเพิ่งแต่งงานทุกคนอยากให้รู้ว่าเฮ้ยอัปเดตว่าเฮ้ยชีวิตเขาเป็นยังไงอะไรยังไง
ไม่มาครับ โอ้ดู
ตอนนี้ไม่ไหวแล้วอาสุเอาไปดำเนินรายการต่อเพราะว่าพูดเยอะแล้วเจ็บคอเอ้ยมันจะไอ
มันจะไอนะครับไออะไรครับไออะไรก่อน
ไอฝาดไอฝาด
อันนี้คือคนที่เป็นแฟนเขาพูดกันนะฮะ
คือดีเธอคาดหวังอะไรจากโบ
ไออะไรอ่ะ
ไอฝาดไอฝาด
<laughs> โอ้โหสุดยอดเธอจับก่อน
มันโอ้200คือปูก็แน่นนะแต่ต้องบอกก่อนว่าการที่เรามากินนี่เนี่ยอย่าคาดหวังเรื่องราคาอะไรเลยนะเอาแค่ร้านไหนอร่อยอย่าไปซีเรียสกับเรื่องราคาเพราะว่าราคาค่อนข้างสูงอยู่แล้วแต่กระเพาะปลาแท้นะทุกคนไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรนะไม่ใช่กากมันหมู
ขอสักน้อยหนึ่งนะครับคุณโบ ได้ไหม
ลุงร้อนมาก จะได้รู้ว่ามันร้อน อุ้ยขอบคุณมากเลยค่ะ
ครั้งแรกนะฮะกินกระเพาะปลา
เอาว่าสั่งเลย แต่เธอไม่ได้กินกระเพาะปลาด้วยซ้ำเมื่อกี้เธอกินแต่ปู
อร่อยมากเลย
จบแล้วค่ะกระเพาะปลาเยาวราชคืออย่างนี้เลยเดี๋ยวพาไปกินอย่างอื่นต่ออันนี้คือร้านที่7แล้วนะเหลืออีก3ร้านค่ะแล้วเราจะกลับบ้านกัน ร้านต่อมานะคะ ขอแบบอิงกระแสนิดนึงหม่าล่าก็ยังอยู่ ไม้เท่าไหร่คะ ไม้ละ20ใช่ไหมไม้ละ20 บาทนะคะ ทุกท่านอ่ะกินซะหน่อย
หมู
2เนื้อ2 2อุ้ยอันนี้น่าสนใจ
8
8
9
10
กี่ไม้อะอ้วน
90แล้วก็ฟรีอีกหนึ่งไม้ใช่ไหม
1
ใช่ครับ
ปลาหมึกไหม ปลาหมึก
ย่างเลยจ้า หม่าล่านะคะ ไปที่ไหนก็ต้องมีนะคะ ยิ่งอยู่เยาวราชแล้วนะคะถิ่นของคนจีนเลย เราจะมาดูว่าหม่าล่าร้านนี้อร่อยขนาดไหน ชื่อร้านว่า ONN หม่าล่าเยาวราชค่ะ ดูจากการทำเมนูนี่คือคนจีนเลยนะทุกคนเนี่ย เขาจะทำเมนูประมาณนี้
แอนดิฟัน
นี่
หม่าล่า
เดี๋ยวเรารอกินหม่าล่ากันค่ะ
ตอนนี้เราได้หมาล่านะครับเดี๋ยวให้คุณโบเปิดก่อนได้เปรียบนะฮะ
อุ้ยหอมมากเลยอ่ะหมูสามชั้น
หมูสามชั้น
อร่อยว่ะอร่อยมาก ลุงกินอร่อยมาก อุ้ยหม่าล่าหอมมาก
ลงน้อยลงน้อยกล้องนี้ฮะ
อร่อยมากอร่อยมากเลยพี่ อร่อยปะอร่อยมากเลยอ่ะอันนี้เป็นเนื้อ
หอมอ่ะ อุ้ย มันหอม
อร่อยอร่อยมาก อร่อยเนาะรสชาติดีเลยอ่ะพี่เรียกมา
เอาพี่เลยมา
มันมีกินบ้างดิ
นี่ข้างในมันแบบเป็นพริกหยวกแล้วข้างในมันจะมีหมูอ่ะ เหมือนน้ำพริกหนุ่มรสชาติดีเลยนะมันแบบเค็มๆหวานๆอร่อย
ทีเดียว
โอ้
อร่อย
เอาจริงๆนะตอนแรกอ่ะเห็นแล้วรู้สึกว่าดูไม่ค่อยม่วนอ่ะแต่กินแล้วอร่อยว่ะทุกคน ขายแล้วครับ แคบหมู แคบหมูถุงละเท่าไหร่30 บาทตอบพี่มาให้ได้ว่านกอะไรไม่มีปีก
นกถูกตัดปีก
นกถูกตัดปีก ปลาอะไรไม่มีก้าง
ปลากระป๋อง
ปลาต้องโกเอามา5 ถุงเอาหนูและตอนนี้นะคะมีคุณลุงมารออยู่แล้วนี่
มาเอาเลยครับ
คุณลุงคะนกอะไรไม่มีปีก ปลาอะไรไม่มีก้าง
ปลาต้องโกปลาต้องโก
ปลาต้องโกคุณลุงได้ยินใช่ไหม คุณลุงได้ยิน หนูเอาหนึ่งรางวัลคุณลุงว่างวดนี้จะมีเลขอะไรบ้าง
ชอบ 067 พศไทยปีหน้า
9595 ปา240พอทุกคนอย่าหวังเยอะเอาแค่12 ล้านพอเพราะว่าจริงๆเวลาเรามีเงินเยอะเราเครียดนะลุงหนูไม่รู้จะเอาเงินไปเก็บไว้ไหนนะมันเครียดนะ
เอามาฝากผมไว้ก็ได้
คุณลุงบอกเอามาฝากไว้ก็ได้ไปทุกคนตอนนี้นะคะเราก็ผ่านไปแล้ว2 ล้านนี่ร้านที่1แล้วก็ร้านที่2จบแล้วครบแล้วครบแล้วอ่ะ
6 4
ตอนนี้ตังค์หมดแล้วนะ
คือตอนนี้ต้องกลับแล้วเพราะอะไรวะตังค์หมดแล้วพอดี
หมดเลย
มี7 3 4ได้ไหมครับ
เอาเป็นว่า เราจะเดินกลับรถกันแต่ในระหว่างนั้นเราจะไปกินอะไรลุงบะหมี่มังกรขาวอร่อยไปขอบคุณมากเลยนะคะ มาแล้วค่ะมังกรขาวกลับมาแล้วค่ะเฮ้ยทุกคนกินคนละหนึ่งไหม เอาไปกินในรถป่ะคนละหนึ่งไหมมาเก็บบะหมี่แห้งเนาะสวัสดีค่ะหนูกลับมาอีกรอบ
คนสวย
อร่อยมากหนูเอาแบบเมื่อกี้อีก6 ชามเลย
พร้อมทานเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ชามกระดาษ6 ชามค่ะ
ขายดีไหมคะเนี่ย น่าจะขายดีมากๆเลยตอนแรกมาเนี่ยคือเต็มเลยนะตอนนี้คือหมดแล้วขายตั้งแต่กี่โมงคะ
ฝั่งด้านนู้นขาย3 โมงเย็นด้านนี้ขาย6 โมงเย็นมี2ฝั่ง
ขายถึงกี่โมงคะ โอ้5 ทุ่มคือของหมดเกลี้ยงเลยแต่อร่อยมากเลยอ่ะแบบเส้นโอ้ได้แล้วอ่ะกินเลยจ้ากินเลยจ้าอันนี้คืออร่อยจริงๆนะ
หมาแดงค่ะ
หมูค่ะ มันหอมอะไรไม่รู้ไม่ต้องปรุงนะทุกคนลองชิมดูก่อนใครมาเยาวราชนะไม่กินมังกรขาวไม่ได้เลยนะ
ไปกินกับ
อร่อย
เมื่อกี้ไม่ได้กินเกี๊ยวนะฮะ
สูตรกัดแค่ครึ่งหนึ่งนี่แบบหนึ่งนะเป็นสูตรเฉพาะของเขาคือกุ้งผสมหมูซึ่งกุ้งตัวใหญ่เลยนี่
อันนี้คือ เท่าหน้าเลยเนี่ย
เวอร์ไปหน่อย
เอานะฮะ
ครับ อุ้ยน้ำเด้งเลยอะ อร่อยปะ
อร่อยมาก
เป็นไงพี่อร่อยไหม
อร่อยครับ
มีใครอยากจะเบิ้ลไหมเบิ้ลได้เลยนะมีขนมจีบรวมด้วยนะเกี๊ยวกุ้งปูมีเยอะแยะมากอะประมาณนี้สำหรับทริปเยาวราชในวันนี้นะคะขอปิดไปที่ภาพทุกคนกินก๋วยเตี๋ยวนะคะและนี่นะคะก็คือภาพนะคะที่ทุกคนกินบะหมี่ขาวมังกรหยกนะคะ
มังกรขาว
อ๋อขอโทษค่ะมังกรขาวไม่ใช่มังกรหยกขอฝากไปด้วยภาพนี้นะคะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะปีนี้นะคะขอสัก1,500,000 sub นะคะทุกคนสำหรับวันนี้ปีนี้ไปก่อนนะคะเยาวราช 2024 เด็ดมากค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ขอโทษนะคะเริ่มขายมานานหรือยังคะก็เริ่มขายมาประมาณ
20 กว่าปีแล้วเนาะ
เขากำลังยุ่งอยู่แล้วอันนี้เริ่มขายมาตั้งแต่ปีอะไรคะ
จริงๆแล้วเราก็เปิดประมาณ20 กว่าปีแล้วค่ะ
แล้วเราเพิ่งมาดังเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วป่ะคะ
อ๋อดังมานานมากเลยนะคะ
อ๋อแสดงว่าเราไม่ได้
แม่ขาย
เชียร์ร้านไหนวะ
รถโบ